เรื่องจริง Night Life คุณผู้ชมครับช่วงนี้หลายคนเนี่ยหันมาเริ่มดูแลตัวเองกันมากยิ่งขึ้น ซึ่งอาหารก็มีส่วนสำคัญนะครับ คุณต้องรู้ที่มาของวัตถุดิบว่ามันได้มาตรฐานหรือว่ามีคุณภาพ ซึ่งการเลือกซื้อสินค้าเกษตรหรือว่าอาหารที่สามารถตรวจสอบย้อนกลับด้วย คิว อาร์ Code ถึงแหล่งที่มาที่ไปของสินค้าได้นั้นเนี่ยมันจะช่วยสร้างความมั่นใจยิ่งขึ้นว่า ร้านอาหารนั้นใช้วัตถุดิบได้มาตรฐาน ไม่มีสารพิษตกค้าง แล้ววันนี้เราก็มีอีกหนึ่งร้านอาหารที่ผ่านมาตรฐาน Q Restaurant Premium จะเป็นร้านใดนั้นตามคุณ F ไปได้เลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมผมเอฟธัญนพครับวันนี้ผมพามาอยู่ที่ร้านมาลองเต๊อะจุดเด่นร้านนี้ก็คืออาหารทุกจานที่เขาเสิร์ฟเขาจะต้องมีผักพื้นเมืองและมีดอกไม้สีสันสดใสประดับตกแต่งอยู่ที่จานครับนอกจากนั้นวัตถุดิบของเขาก็ยังได้มาตรฐานสินค้าเกษตรภายใต้ตราสัญลักษณ์ Q ที่แสดงถึงสินค้าเกษตรที่มีคุณภาพมีความปลอดภัยได้มาตรฐานผ่านการรับรองจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เดี๋ยวไปติดตามดูกันครับว่าอาหารของเขาจะเสิร์ฟมาสวยงามเลอค่าและน่าทานขนาดไหนเจ้าของรอเราอยู่ด้านในแล้วครับ คุณผู้ชมครับสาวสวยข้างๆผมครับคุณกัญญพัฒน์ศรีทิเมืองใจหรือว่าคุณน้ำผึ้งเจ้าของร้านมาลองเต๊อะครับสวัสดีครับพี่น้ำผึ้งครับ
สวัสดีค่ะน้อง
ร้านบรรยากาศดีมากเลยครับพี่แต่ว่าที่ดีกว่าคืออาหารที่อยู่บนโต๊ะอันนี้คือคอนเซปต์ของการเสิร์ฟอาหารที่นี่ถูกไหมฮะ
ค่ะ อาหารมาลองเตอร์เนี่ยจะเป็นอาหารพื้นบ้านเขาเรียกว่าร่วมสมัยแล้วก็เชื่อมโยงเข้าเกี่ยวกับสุขภาพด้วย
ครับ จุดเริ่มต้นในการนำเอางานศิลปะเข้ามาผสมผสานกับอาหารเนี่ยนะครับทำยังไงฮะ
เราก็รวมเอาในส่วนที่เป็นไฮไลท์ที่คนต่างจังหวัดมาแล้วต้องทานมันก็จะรู้สึกว่าอ๋อได้มาเมืองเหนือแล้วนะที่สำคัญเราเป็นอาหารค่อนข้างที่จะเป็นของสดมาแล้วทำปรุงรับประทานเลยทันทีไม่มีการที่จะต้องมานั่งค้าง
ครับ มาแล้วต้องทาน ครับ ทำไมถึงได้เลือกใช้วัตถุดิบคิวครับ
เราก็อยากส่งต่อสุขภาพด้วยเพราะฉะนั้นคนที่อยู่กับเราก็ต้องมีสุขภาพที่ดีด้วย
ครับตั้งแต่เข้าร่วมโครงการเป็นไงบ้างครับพี่ผลตอบรับ
มันก็สร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคแล้วก็ทำให้เรามีรายได้มากขึ้นทำให้เรามีความภูมิใจให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นด้วย
เอาละครับมาที่เมนูอาหารอันนี้ชื่อว่าอะไรฮะ
เขาเรียกว่าเมี่ยงส้มโอข้างในก็จะมีขิงมีมะนาวแล้วก็ด้วยเครื่องเคียงของเขาว่าจะเป็นกุ้งฝอยเป็นมะพร้าว
ต่อมาครับจานนี้ชื่อว่าอะไรฮะ
อันนี้เป็นเมนูสกรัมเตอร์หรือข้าวจี่และในส่วนของพวกน้ำพริกเราก็เอาในส่วนของวัตถุดิบจากชุมชนเนี่ยมาแปรรูป
ครับ อ๋อครับผม ถัดมาครับพี่นี่ฮะ
อันนี้เป็นจอผักกาดนะคะเราใส่ซี่โครงกระดูกอ่อนแล้วเราก็ต้องเคี่ยวเป็นคืนอะเพื่อที่จะให้แบบละลายในปาก
ต่อมาครับนี่ฮะ
ต่อมาค่ะจานนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วลาบผสมผสานเอาลาบเมืองคลุกเคล้าให้เข้ากันกับเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็จะมีในส่วนของซุปน้ำเล้งให้ด้วย
ครับต่อมาครับนี่อลังการที่สุดเลยคืออะไรฮะอันนี้ชุดอะไรฮะ
นี่เลยอลังการที่สุดคือชุดขันโต กค่ะ ในชุดหลักของเราเนี่ยนะคะ ประกอบด้วยหมูยอไส้อั่วแหนม ไข่ต้มแล้วก็จะมาด้วยแกงตูนใส่กุ้งฝอยปลาช่อน
อันนี้คือ
ตอนนี้ก็จะเป็นน้ำพริกอ่องนะคะ
ครับที่ว่ามาแล้วต้องห้ามพลาด
ห้ามพลาดเลยค่ะ แล้วอันเนี้ยจะได้กินอีกน่าจะเดือนเดียวเท่านั้นเองเพราะว่าที่นี่จะเน้นตามฤดูกาลที่เราจะต้องหยิบยกเอามาช่วยเขาในการที่จะส่งต่ออาหาร
ครับ ก็เป็นถึงขั้นตอนสำคัญนั่นคือการชิมแล้วเดี๋ยวผมจะลองชิมว่าแต่ละอย่างรสชาติเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวลองชิมดูนะฮะ
ลองได้เลยค่ะ
ครับ
ปึ๊บ ลองดู
อืม
เข้ากันไหมคะ
พอเคี้ยวไปไปเจอหมูเค็มๆแล้วโดนน้ำพริกเข้าไปอีกโอ้ดีมากเลยครับ
น้ำพริกไปอีก แน่
อันนี้ลงตัวมากๆเลย
ลงตัวใช่ไหมคะ
ครับผมพี่น้ำพึ่งครับพูดได้อย่างมั่นใจเลยนะครับว่าที่ร้านมาลองเต๊อะเนี่ยคือร้านอาหารที่เลือกใช้สินค้าที่อยู่ในระบบตามสอบสินค้าเกษตรที่เราเรียกกันว่า คิว อาร์ Trace on Cloud รวมถึงตลาดสินค้าเกษตรออนไลน์ ดี จี ที Farm ครับ คือวัตถุดิบดีแบบนี้รสชาติดีแบบนี้หน้าตาเลอค่าแบบนี้อยากจะรบกวนอย่างนี้ครับขอสักหนึ่งเมนูได้ไหมฮะที่จะแบบเปิดเผยสูตรเด็ดเคล็ดลับให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถไปทำทานเองได้ที่บ้าน
เอาเป็นเมนูที่ทำได้ง่ายๆเลยแล้วกันนะ
ครับ
เป็นสกัมเตอะเลยแล้วกันนะคะ
อ๋อ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงไปดูกันครับ ข้างๆผมนะครับเชฟดิวครับสวัสดีครับเชฟครับ
สวัสดีค่ะ
เมนูสาธิตวันนี้ขอชื่ออีกทีชื่ออะไรฮะ
เมนูสกัมเตอร์ค่ะข้าวจี่เมืองเหนือ
โอเควัตถุดิบมีอะไรบ้างฮะ
จะมีไข่ไก่นะคะ อันนี้จะเป็นตัวสกัมเตอร์นะคะ หรือว่าข้าวจี่เราจะอัดมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมนี่นะคะ
อืมต่อไปฮะ
อันนี้จะเป็นท็อปปิ้งนะคะตอนที่เราย่างเสร็จจะมีแตงกวาค่ะมะเขือเทศเชอรี่ค่ะ
ครับ
มีเนยตอนจิวค่ะ มีหมูย่างค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำพริกที่กินคู่นะคะ จะมีน้ำพริกตาแดงกับน้ำพริกข่าค่ะ แล้วงากับมูสลี่โรยแต่งหน้าค่ะวิธีทำขั้นแรกนะคะ เราจะมีซอสเฉพาะของทางร้านนะคะ ใส่ไปหนึ่งช้อนค่ะ
ครับ
กับไข่แล้วก็ตีค่ะพอตีไข่เสร็จแล้วเราจะเปิดแก๊สแล้วเราจะ warm เตาค่ะ อันนี้เราจะมาใส่เนยนะคะ
เนยนี่คือเป็นเนยจืด
เนยจืดค่ะ แล้วเราจะนำข้าวลงไปจี่นะคะ
โอเค
เราจะใช้สีละสองอันนะคะ
อ๋อแล้วทาแบบนี้
ทาบนนี้เลยค่ะ เราจะทาอยู่ประมาณสามถึงสี่รอบค่ะ ให้ไข่มันติดทั่วแผ่นแล้วเหลืองหอมค่ะ อันนี้เริ่มได้เราจะปิดไฟเลยนะคะ
นี่ต้องดูอีกหนึ่งไฮไลท์ของทางร้านนี้ก็คือการจัดเสิร์ฟนะครับ
แล้วอันนี้จะวางด้วยหมูย่างเกลือนะคะหมูนี้จะไปกิวกับกระทะค่ะ
ครับ
แล้วก็โรยเกลือมานิดนึงเพื่อเพิ่มความเค็มนะคะ
อ๋อ ครับผม
ต่อไปนะคะ เราจะวางด้วยแตงกวาสไลด์แผ่นบางๆค่ะ ก็จะเอาอีกชั้นหนึ่งมาวางประกบเลยนะคะ
โอ้ยเหมือนแฮมเบอร์เกอร์
ค่ะ แล้วเราจะเสียบด้วยไม้จิ้มไม้กัดนะคะ กับมะเขือเทศเชอรี่
จริงๆเนี่ยผักเราสามารถเปลี่ยนได้ตามความชอบไหม
ค่ะ ได้ค่ะ
ครับ
สุดท้ายเราจะโรยด้วยงากับมูสลี่นะคะ
ครับผมอืม
ค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูสกัมเตอร์ค่ะ
โอ้โหดูดีมากเลยนะครับแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยคือคัดสรรมาแล้วว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็วัตถุดิบถือได้ว่าหาซื้อไม่ยากนะครับหน้าตาน่าทานมากๆเลยครับ พี่น้ำพึ่งครับวันนี้ต้องบอกว่ามีความสุขมากๆปิดท้ายอยากให้พี่น้ำพึ่งฝากถึงคุณผู้ชมที่ดูรายการอยู่ตอนนี้ครับว่าจะได้รับประสบการณ์ใหม่แล้วก็ได้รับความมั่นใจในเรื่องของอาหารยังไงบ้างเชิญครับ
ก็ให้มั่นใจได้เลยนะคะว่าวัตถุดิบเมนูทุกเมนูที่เราเลือกใช้เนี่ยเขาการันตีให้เราเราถึงจะบอกต่อและส่งต่อความเชื่อมั่น
วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณพี่น้ำพึ่งมากๆเลยนะครับคือผมรู้สึกว่ามาที่นี่มากกว่าแค่มาทานอาหารเหมือนมาแล้วก็ได้แบ่งปันประสบการณ์ใหม่ๆได้มาดูอะไรที่แปลกหูแปลกตาแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยได้สุขภาพที่ดีกลับไปด้วยขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
คุณผู้ชมอย่าลืมนะครับบริโภคอาหารใส่ใจสุขภาพเลือกซื้อสินค้าเกษตรพืชปศุสัตว์ประมงที่มีตราสัญลักษณ์แสดงอยู่บนตัวสินค้าซึ่งผู้บริโภคมั่นใจได้ว่าสินค้านั้นมีคุณภาพได้มาตรฐานผ่านการรับรองจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาเที่ยวเชียงรายเมื่อไหร่อย่าลืมแวะมาลองเต๊อะนะครับ